เด็กมาก
มันจะโต 2 ขวบมาเนี่ยหน้าไม่เปลี่ยน
โฆษณาผ้าอ้อมเลยนะครับ
ผ้าอ้อม2 ขวบ
ใช่ครับ
แต่มีอยู่อันนะผมเรียบแร่เลยผมเรียบแร่แล้วหล่อใสกิ้งมาก
ผ้าอ้อม อะไรอะมา
อะไร
เลย
อะไรอะ
ครับผม
อ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เรามีภาพด้วยนะตอนที่พี่โดมเด็ก
ฮะ
นี่พี่โดมเหรอ
ต้องเป็นหนังสือพิมพ์แน่เลยใช่ไหม
ๆนี่ไงนี่ไงพี่โดม
อ๋อ นี่โฆษณาหนังสือพิมพ์ครับ
ฮะ ตอน 2 ขวบ
หนังสือพิมพ์แนวหน้าครับอันนี้
นั่นพี่โดม2 ขวบเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้โตแล้วครับ อันนี้4-5 ขวบครับ
เฮ้ยเราจำได้โฆษณานี้เราจำได้
4-5 ขวบ
นี่คือพี่โดมมา
นี่พี่โดมโอ้นี่ตอนเรา4-5 ขวบเรายังเล่นน้ำลายอยู่เลยนะพี่โดม
นั่น
โอ้
นะ
น่ะสิเหมือนเราเลย
ทำไมพี่โดมได้รับงานเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้
โอ้หน้าตาดีแต่เด็กเลยนะเนี่ย
นี่อ่ะปุ๊ด
นี่คือผลงานชิ้นแรก
อันนี้ชิ้นหลังๆแล้วครับ
อ๋อโอ้โหนี่ชิ้นหลังๆเนี่ย
ใช่ครับ
เก็บผลงานไว้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะฮะตั้งแต่ผ้าอ้อมเลยไหมฮะ
มันเริ่มหายแล้วครับ เก็บไว้บางที
อยาก ดูตอนเขาเปลี่ยนผ้าอ้อมโดมอ่ะตอนที่เขาเปิดผ้าอ้อมแล้วก็เป็นโดมอ่ะ
ใช่
มาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมตัวเองก่อนไหม ผ้าอ้อมตัวเองเนี่ยเขาเรียกผ้าอ้อมไหมของผู้ใหญ่เขาเรียกผ้าอ้อมไหม
คุณคะ ฮะ เรียกพระออมผู้ใหญ่พระออมผู้ใหญ่
เรียกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ก็รับงานมาตั้งแต่เด็กแล้วดูหน้าเขาสิขนาดทำงานมาตั้งแต่เด็กใสกิ้งเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหไม่ครับเราเปลี่ยนไปตามวัย
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะแบบมีกฎกติกาไหม
นั่นน่ะสิ
คือจริงๆโดมเชื่อเรื่องการกินดีๆครับพี่ กินให้ดีๆใช่ครับ
กินดีๆ
กินอาหารดีๆ มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เรา กินอะไรเข้าไปเราก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรแบบนี้ใช่ครับ
อ๋อ
You are what you eat
อะไรประมาณนั้น
ลุงเอก็ใส่นะลุงเอของอ้นก็ใส่นะ
ทำไม
จริงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้หน้าใสนะศีรษะใสมากเลยตอน
คุณคะ อันนี้เขาปวดที่ฉันเอาหัวไปใส่รถคุณหรือเปล่า นี่เห็นอย่างนี้เขานักร้องค่ายเดียวกันนะจ๊ะ
ถูกต้องครับทัน
ก็ถึงบอกไง
ทันไหมทันไหมตอนนั้นทันไหม
ทันครับทันพี่อนันต์ทัน
พี่อนันต์พี่อนันต์
พี่เรียกพี่เอพี่เอ
พี่เออนันต์
เกิดมาเป็นประจำประชันทุกเจน
โอเค
เกิดมาเป็นประจำประชันทุกชาติ
คุณคะคุณคะเพลงเขาไม่ได้พูด
ตอนพี่ไก่ก็ทันนะครับ
เราจะอย่างนี้เราจะอย่างนี้ทีนี้
ทันทัน
พี่โดมนอนวันละกี่ชั่วโมงเนี่ยอยากรู้
โอ้
โอ้น้องๆเขาถามมา
เมื่อคืนนอนน้อยครับพี่เมื่อคืนนอนประมาณ 3ประมาณ6ครับนอน
โดยปกติแล้วอะคะ โอ้
โอ้
6
โห
ก็โอเคนะ
ชั่วโมง
จดเอาไว้เลยน่าจะได้หน้าตาดีเหมือนโดมนอนวันละ6
6 ชั่วโมง
พวกเรานอนกัน
ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงนะวันหนึ่งเนาะ
โอ้
พี่วันหนึ่งนอนกี่นาทีครับพี่
คุณโทษนะคะ
นับเป็นนาทีนะของพี่เขานะฮะ
คุณพี่คนนี้เนี่ยคุณพี่ถ่ายหน่อยสิคุณพี่ท่านนี้นะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาติดตามผลงานพี่โดมตั้งแต่เด็กๆเราก็เลยคิดว่าถ้าพี่เขาเด็กคุณโดมยังไม่เกิดไหมคะ
เหรอครับตั้งแต่
คุณพี่ท่านนี้ค่ะถ่ายสิคะ
ตั้งเหรอฮะผลงานอะไรครับตั้งแต่
หมายถึงว่า
แต่เขาบอกว่า
เด็กๆตั้งแต่เพลงแบบสมมุติว่าเธอไม่รักเขาอะไรเงี้ย
หมายถึงพี่โดมเด็กๆ
ใช่ไหม
นี่เป็นพี่โดมเหรอ
ใช่เลยอ่ะ
เพราะจังเลยอ่ะ
โอ้
นี่เพลงของพี่โดมเนี่ยนะคะที่ทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะเขาบอกว่าใครที่เข้ามาฟังมาโหลดเนี่ยก็ได้ทำการกุศลด้วยมันเป็นยังไงคะ
ครับพี่ ครับ ครับผมจริงๆเราก็ตัดทุก1 บาทนะครับช่วยผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะครับผมนอกจากได้เพลงจริงๆไปฟังแล้วถูกกฎหมายแล้วเนี่ยได้ทำบุญด้วยครับผม
ค่ะ
ดีจังเลยแล้วทำไมถึงเลือกที่จะให้สำหรับผู้ที่ป่วยในโรคนี้ครับ
ครับ คือเคยไปทำบุญกับคนที่เป็นโรคไตมาครับรู้สึกว่าการผ่าตัดช่วยบุคคลที่นอนรอความหวังแบบนี้เหมือนกับการให้ชีวิตเขาจริงๆ
ใช่พลิกเลย
ค่ะ
คือพลิกเลยใช่ครับใช่เลยก็
เนาะ ใช่ อันนี้เป็นหัวใจ
เป็นหัวใจครับผมจะได้เข้ากับชื่อเพลงแสงของหัวใจ
ค่ะ
แสงของหัวใจไง
โอ
มีที่มามีที่มา
คะ แล้วพี่จะเข้าไปโหลดเข้าไปคลิกเข้าไปทำอะไรต่างๆนานาเพื่อจะได้ร่วมทำ บุญกับน้องโดมได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ง่ายมากครับ กดดอกจัน 1238122 แล้วโทรออกครับผม แค่นี้ก็ได้เพลงแล้วครับ
แล้วเขาน่ารัก
เห็นว่าจะตั้งมูลนิธิเองด้วย
ใช่ครับพี่กำลัง
เป็นมูลนิธิอะไรยังไง
ชื่อโดมฟาวเดชั่นครับผมให้ทุนการศึกษาอย่างเดียวเลยครับ
ว้าว
ตอนนี้กำลังตรวจสอบกำลังดำเนินการอยู่ครับ เพราะว่า
จ้ะ
โดมครับโดมคุณป้าให้100
ทำ
โอ๊ยป้าทำบุญ
ร่วม
โอ้
อ๋อ
ทำบุญ
โหป้า
ป้าทำบุญไม่ได้ให้พี่โดมป้า
ป้าทำบุญขอบคุณมากครับป้า
โอ้พอพูดถึงมูลนิธินะ
คุณคะ
โอ้ตายแล้วน่ารัก
ขอบคุณครับป้า
ป้าไม่ได้ให้พี่โดมป้าร่วมทำบุญกับมูลนิธิโดม
จังเลย
นึกว่าป้าเรียกแล้วให้100อยากได้บ้างอ่ะ
ฟาวเดชั่น โอ้ป้าหอมป้าหอมป้าหอม
ป้าหอม ป้าหอม
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม
โอเคครับ
เฮ้ยหาตังค์ก่อน
ยืมตังค์หน่อย
เดี๋ยวเราจะไปสมทบทุนนะ
ป้า
มัน
ครับอันนี้
โอ้ตายไม่มีตังค์
โดมฟาวเดชั่นนี่เริ่มก่อตั้งหรือยังคะ
อะไรนะครับยังเลยครับพี่
โดมฟาวเดชั่นเริ่มก่อตั้งจะเริ่มก่อตั้งเมื่อไหร่คะโดม
อยาก ก็ รอทางคณะกรรมการตรวจสอบอยู่นะครับ
แล้วจะช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านอะไรบ้างคะ
ให้ทุนการศึกษาอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อทุนการศึกษา
โดมพี่ร่วมทำบุญด้วย100ขอหอมที
เอานี่เด็กน้อยบอกทำ100แต่ขอให้พ่อหอมโดมได้ไหม
นี่
คุณคะคุณพ่อ
จะดีเหรอครับคุณพ่อ
ร่วมทำบุญไง
นี่ขนาดยังไม่ได้ตั้งมูลนิธิเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแค่บอกว่าจะตั้งนะ
ให้ 1,000เลยเหรอครับ โว้ โอเคครับ
นี่ แล้วมูลนิธิของโดมให้ทุนการศึกษาเท่านั้นแต่ถ้าเป็นของอาไก่เห็นแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจจะตั้งเหมือนกัน
ครับ สำหรับเด็กเรียนดีนะครับต้องบอก
จะตั้งเหมือนกัน
แต่เป็นทุนอาหารกลางวันเด็กกลางคืนป่ะฮะ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว
เป็นทุนอาหารกลางวันเด็กกลางคืนแล้วก็ผู้ใหญ่ตอนปลายด้วยนะครับ
โอ้ฉันให้ผัวฉันใจด้วย
โอ้
1,100 บาทเดี๋ยวจะไป
โอ้
โอ้ได้แล้วดีจังเลยอ่ะ
สมทบทุนทุกบาททุกสตางค์เลยครับครับครับ
ร่วมอนุโมทนาสาธุกับพี่โดมนะครับ
อนุโมทนานะคะทุกๆแรงใจเลยที่ส่งมาให้โดมของเรา
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครอยากจะร่วมพี่โดมเดี๋ยวช่วงพักโฆษณาเดี๋ยวเตรียมร่วมทำบุญได้นะฮะ
เดี๋ยวว่ากัน ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆพี่โดมไม่ได้คิดว่าจะมาเรียอะไรนะฮะ
ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมาเจอ
มาเจอ
นี่รายการบันเทิงนะคะไม่ใช่รายการเลี้ยอะไรค่ะแต่ทีนี้ว่าทุกคนก็ร่วมบุญกับพี่โดมไง
กัน ใช่ครับ ครับผม
นะครับ
นะ
แล้วก็มีเรื่องของเพลงนะฮะแล้วก็
ใช่ครับมีเรื่องเพลงแสงของหัวใจนะครับมิวสิกวิดีโอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราใช่มิวสิกวิดีโอแต่ช่วงหน้านะคะใครที่เป็นแฟนตะวันทอแสง
ครับ ถ่ายไปแล้ว นะ
โอ้โหห้ามพลาดเราจะไม่ได้เมาส์กันเรื่องเกี่ยวกับละครเต็มๆ
ครับ
ใช่เพราะว่าพี่โดมไม่ได้มาคนเดียววันนี้บอกแล้วว่าพาเพื่อนสาวเอ้ยเพื่อนชายมาด้วย
ใช่ครับ
เพื่อนชาย
<laughs> พูดผิดเพื่อนชายมาด้วย
แก๊ ป นะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวไปเบรกเดี๋ยวขอไปดิวกับพระอาทิตย์ก่อนได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวไปเคลียร์กันก่อนนะพี่นะ
ขอไป ปิดแป๊บนึงก่อนนะฮะตอนนี้
ได้ครับ
ช่วงหน้านะคะเจอกับพี่ชีวินนะคะแล้วก็พักกพงศ์พร้อมกันเลยตอนนี้พักสักครู่ค่
ครับผม
เดี๋ยวมาครับคันปากท่าน้ำนนท์ครับ
ะ